สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ BlackDesert นะครับ เอาละครับ ในวันนี้ครับ ผมก็จะแนะนำผู้เล่นนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำ Add-On นะครับ คือไม่ได้แนะนำนะครับว่าตัวละครนี้ควรอัพ Add-On อะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่แค่จะแนะนำมือใหม่นะครับ เผื่อเขาไม่ทราบกันนะครับว่า เฮ้ย ในเกม BlackDesert เนี่ย มันมีการใส่ Add-On ด้วย มันมีการใส่การเพิ่มสถานะให้กับ skill นั้นๆด้วยนะครับ ซึ่งไอแนวความคิดเนี้ยผมได้มาจากใน live stream นะครับ พอดีว่ามีคนใหม่เขาเข้ามาถามเนาะ แล้วก็หลายคนพูดประมาณว่า เอ้ย สงสัยต้องทำคลิปสอนแล้วมั่งนะครับ ก็เลย เออ เผื่อคนไม่ทราบเยอะนะครับ ก็เลยทำออกมานะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เมื่อคุณอยากจะทำ Add-on ให้คุณมองนะครับ ไปที่ขวาบนนะครับ รูปแว่นขยายเนาะ กดตรงนั้นแล้วจะมีหน้าหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมา ให้คุณผู้ชมกดไปที่ฝึกทักษะ มากดไปเสร็จปั๊บนะครับ ไอ้ฝึกทักษะเนี่ยจะพิกัดจุดให้เรา โดยพิกัดจุดใกล้เมืองที่สุดหรือใกล้ เอ็น พี ซี นั้นๆที่สุดนะครับ บางทีเนี่ยคุณอาจจะอยู่ใกล้กาน่าอย่างเงี้ย ผมอยู่กาลาน่าอย่างเงี้ย มันก็จะพิกัดจุดที่ เอ็น พี ซี ที่กาน่าให้นะครับ ถ้าคุณอยู่คาเบออนก็จะพิกัดจุด เอ็น พี ซี ในคาเบออนให้ แต่ถ้าสมมติอยู่ระหว่างทางนะครับ อยู่แถวเนี้ยบางทีนะครับใน node บาง node เนี่ยจะมี เอ็น พี ซี ประเภทนี้อยู่ เขาก็จะพิกัดจุดให้แล้วเราก็วิ่งไปตามนั้นเลยนะครับ โอเค มา มาดูกัน พอเราวิ่งไปตามที่เขาพิกัดจุดบอกนะครับ เราก็จะเจอ เอ็น พี ซี อยู่เนาะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีชื่อที่แหมไม่ค่อยเหมือนกันน่ะนะ ก็เลยไม่ค่อยอยากให้จำชื่อนะครับ อ่า ผมไม่ค่อยอยากให้จำชื่อ อยากให้ อยากให้ใช้แบบเนี่ยคีย์ตัวเนี้ยมากกว่านะครับ จะง่ายกว่าเนาะ ทีนี้เมื่อเราคุยนะครับ เราคุยเข้าไปกับ เอ็น พี ซีนั้นๆนะครับ
I don't expect
เขาจะมี
understand what that
อย่างนี้ให้เราเลือกเนาะ เอ่อ เรียนรู้ทักษะนะครับ ถ้ากดเรียนรู้ทักษะคือการอัพ skill นะ เรียนรู้ทักษะคือการอัพ skill ซึ่งเราสามารถกด K ได้อยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องวิ่งมาหาเพื่อจะอัพทักษะนะครับ ต่อมาที่เราจะไปกันก็คือเร่งทักษะนะครับ พอเรากดไปที่เร่งทักษะนะครับ ถ้าคุณไม่เคยทำมาก่อนนะ ถ้าคุณไม่เคยเร่งทักษะมาก่อน ไม่เคยใส่ add-on มาก่อนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเลเวลครับ ช่องว่างๆ แล้วก็เขียนเลเวล start start ช่องแรกที่เวลห้าสิบนะครับ และสุดช่องสุดท้ายเนี่ยที่เวลหกสิบ อ่า ฉะนั้นคุณผู้ชมที่เลเวลตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่ถ้าคุณเลเวลต่ำกว่าห้าสิบคุณใส่ add-on ไม่ได้ ซึ่งถ้าตอนนี้คุณ ห้าสิบ แล้วสามารถนำ Add-on มาใส่ได้นะครับ เพิ่มความสามารถให้กับ skill นั้นๆนะ โดยการใส่ Add-on เนี่ยคุณผู้ชมสามารถเลือกได้ว่าจะดูช่องต่างๆไหมนะครับ บางทีสตรีมเมอร์หลายๆช่องเนี่ยเขาก็จะมีการแนะนำ Add-on อยู่แล้วนะครับ หรือใน Google ใน YouTube ก็จะมีทั้งในไทยและเทศนะครับ ที่แนะนำ Add-on คุณผู้ชมก็สามารถดู Add-on ของเขาแล้วก็ล้อตามของคุณได้อ่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้เมื่อคุณผู้ชมรู้แล้วว่าเฮ้ย Add-on เพิ่มอย่างนี้ทำอย่างนี้นะ เราต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าคุณไม่เคยกดเข้าไปเลยเนี่ย มันจะเป็นช่องว่างๆใช่ไหมพอคุณกดเข้าไปปั๊บมันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ครับ นี่หน้าต่างอย่างนี้ ให้คุณผู้ชมเลือกทักษะตรงนี้ครับ พยายามจำ skill ตัวเองให้ได้นะ ว่าเอ้ย skill ที่เราใช้หลักๆเนี่ยบ่อยๆเนี่ยชื่อ skill อะไรนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างผมใช้ทลายหัวใจอย่างเงี้ยอ่ะเราจะเอาทลายหัวใจมาเราใช้ทลายหัวใจบ่อย เราก็กดคลิกทลายหัวใจนะครับ เข้ามาปั๊บแล้วเราก็มาเลือกเอฟเฟกตรงนี้นะครับ ในเอฟเฟกนะครับเขาจะแบ่งสายแต่เขาไม่ได้แบ่งแบบชัดๆให้เราอ่ะเขาเขียนลอยๆขึ้นมานะครับ คือมันไม่ได้แยกหมวดหมู่แต่เขาเขียนให้เราอ่าน เราก็อ่านแล้วก็ตีความดีๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้พลังโจมตี monster ส่วนอันนี้พลังโจมตี พี วี พี พลังโจมตี พี วี พี คือเอาไว้ตีกับคนนะครับ ไม่ได้เอาไปตีกับ monster แน่นอนละถ้าคุณเอาอันนี้ไปนะครับ อัพอันนี้ไปแล้วคุณเนี่ยไปตี monster แล้วคุณโอ๊ยทำไมตีไม่เห็นแรงเลย เพราะว่าพลังโจมตี พี วี พี ไม่ได้ตี monster ไงนะครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมต้องมานั่งดูด้วยว่าเฮ้ยมันหมายถึงอะไรนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันหมายถึงอะไร มันพูดถึงอะไร ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าคุณอัพผิดไป skill แทนที่มันจะดีนะครับ แทนที่มันจะดีมันก็แย่อ่ะแต่ถามว่าอัพผิดมีอะไรไหมมีผลไหมไม่มีนะครับ ไม่มีคุณจะอัพอะไรก็ได้นะ คุณจะอัพอะไรก็ได้ จะอัพฝ่ายตรงข้ามเลือดไหลก็ได้ คุณจะอัพฟื้นฟู เอช พี สิบ ก็ได้นะครับ ทุกครั้งที่โจมตีก็ได้นะ หรือจะอัพพวกสถานะพิเศษต่างๆก็ได้ อย่างตีแล้วเนี่ยมีโอกาสฟาดกลางอากาศ ตีแล้วมีโอกาสเอ่อโดนทุบลงอะไรแบบนี้นะครับ หรือเพิ่มความเสียหาย critical ให้กับตัวเอง มีโอกาสเพิ่มความเสียหาย critical สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ ในส่วนของตัวนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกอัพได้ สมมุติว่าเราอัพผิดไปนะ สมมุติว่าเราอัพผิดไป เราได้เป็น skill สัก skill หนึ่งมาอ่ะแบบนี้ เป็นวิถีแห่งเกียรติอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะอัพมาเป็นวิถีแห่งเกียรติ อุ้ยอัพผิดอ่ะ แต่ว่าไอ้ที่ผิดเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ skill นะ แต่เป็นผลเร่งทักษะ ทักษะอัพมาผิดอ่ะ อุ้ยอันนี้ไม่ชอบเลย พลังป้องกันฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดลบลบสิบห้าเนี่ย มันเอาไว้ใช้กับผู้เล่นไม่ใช่เหรอ อะไรเงี้ย อันนี้อันนี้คือสมมุตินะครับ อันนี้คือผมสมมุติให้ฟังเนาะ คุณผู้ชมก็สามารถกดเปลี่ยนทักษะตรงนี้ได้ นี่ กดเปลี่ยนทักษะ แล้วก็ เลือก นะครับ เลือกเป็นทักษะอื่น เลือกเป็นทักษะอื่น เอาเป็นความเร็วโจมตี เอาเป็นความแม่นยำอะไรเงี้ย เลือกได้หมดเลย แต่เมื่อคุณผู้ชมเลือกในครั้งที่สองแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีหนังสือลับแห่งโอมูลนะครับ ไอเทม เอ่อ pearl เนาะ ไอเทม pearl หนังสือลับแห่งโอมูล ไม่มีหนังสือลับแห่งโอมูล คุณผู้ชมจะเปลี่ยนอันนี้ไม่ได้นะครับ นะ อันนี้คือแบบเปลี่ยนฟรีๆนะ เปลี่ยนฟรีๆนะ เปลี่ยนไม่ได้ แต่คุณผู้ชมต้องจ่ายค่าเปลี่ยน ด้วยสะเก็ดแห่งความทรงจำนะครับ อ่า ต้องจ่ายค่าเปลี่ยนด้วยสะเก็ดแห่งความทรงจำ สะเก็ดแห่งความทรงจำเนี่ย จะหน้าตา เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูเนาะ เผื่อบางคนไม่เคยเห็นนะครับ สะเก็ดแห่งความทรงจำจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่เหลืองๆอย่างนี้นะครับ ได้มาจากการตีดิสโก้ แล้วก็มีโอกาส drop จาก monster นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยอ่ะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอ่ะ ไม่ค่อย drop มันจะได้จากดิสโก้เป็นหลักนะครับ ดิสโก้คืออะไรก็ลองค้นหา Google ดูแล้วกันนะครับว่าดิสโก้คืออะไรเนาะ ก็เมื่อคุณผู้ชมมีไอ้เจ้าสะเก็ดความทรงจำคุณผู้ชมถึงจะสามารถมาเปลี่ยนได้นะครับ มาเปลี่ยนผลเร่งทักษะหรือเปลี่ยน skill ได้นะครับ กดเปลี่ยน skill ครั้งเดียวก็สามารถเปลี่ยนทักษะอื่นๆได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือนับนับรวมในในหนึ่งชิ้นนะ นับรวมในหนึ่งชิ้นของสะเก็ดความทรงจำนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่อยากเสียเงินในเกมในการที่จะเปลี่ยนนู่นนี่นั่น หรือใช้ของในเกมในการที่จะเปลี่ยนนู่นนี่นั่น คุณผู้ชมก็เติมนะครับ เพื่อที่จะเอาหนังสือลับแห่งโอมูลนี่ตรงนี้นะครับ มันก็จะอยู่หน้าตาตรงนี้ ถ้าเกิดคุณมีมันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้แบบที่ผมขึ้นอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมครับ ก็ยังไงขอบคุณมากๆเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แนะนำมือใหม่ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บายบายจ้า